ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับผมพบกับผมว่ายหน่อยคือเก่าเหมือนเดิมครับทั้งสองอาหารการกินของเราครับ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดกุ้งดองซีอิ๊วครับผม นี่ครับ กุ้งแกะออกมาแล้วนะครับ เราสิมาดองซีอิ๊วครับ ล้างแล้วเด้อพี่น้องครับแกะแล้วล้างแล้วครับ พร้อมเตรียมพร้อมแล้วครับก่อนอื่นเราก็ มาเริ่มเฮ็ดกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่น นี่ครับโซดานะครับ เทโซดา ตัดข้าวแกะข้าวไว้ก่อน นะครับ เทใส่หมดขวดได้พี่น้องนะครับ เรากำลังใส่ ที่ดองโซดาอยู่เราก็ใส่น้ำแข็งพี่น้องให้มันเย็นๆนะครับ ที่ แช่ไว้ครับ ตัดข้าวสักสิบยี่สิบนาทีอยู่นะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจังกลับมาบอกกันนะพี่น้องเนาะแช่ไว้อย่างสี่ก็ได้ครับ ถ้าว่าสั่นกาถ้าว่าแช่น้ำแข็งก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะครับระหว่างที่แช่ตัดข้าวนะพี่น้อง <coughs> ครับพี่น้อง ในระหว่างที่รอนะครับที่เอากุ้งไปแช่เราก็มาเตรียม ซอยกระเทียมนะครับปอกเปลือกกระซอยนะครับ ต่อไปครับเรามาเตรียมน้ำดองเลยครับ น้ำซีอิ๊วครับผม นี่ อันนี้ประมาณแปดสิบ แปดสิบมิล ขวดน้อยครับผมพี่น้องใส่บ่หมดนะครับอันนี้แล้วแต่กะอันนี้พอดีกุ้งมันบ่ถึงโลพี่น้องนะครับ ก็อยากให้มันเสียเปล่านะครับผมจะได้ของนะครับ เทใส่ถ้วยตวงเอา ต่อไป นะครับน้ำเปล่ากัด เครื่องถ้วยครับผมเครื่องถ้วยหน่อย เมื่อกี้ ที่อยู่เกือบถ้วยนะตอนนี้น้ำเปล่าเครื่องถ้วย น้ำตาลครับผมน้ำตาลทรายไปนี่ สามส่วนประมาณหนึ่ง สอง สามครับ ต่อไปครับคนให้น้ำน้ำตาลละลายครับ ภาชนะเฮาสิใส่มันพอดีมันหน่อยพอดีครับบ่ต้อง อาศัยน้ำอันนี้หลายนะครับ คนไปเรื่อยพี่น้องจนมันละลายนะครับจนน้ำแข็งละลาย พอละลายแล้วก็ซิมพี่น้อง นั่น นัว ขั้นตอนต่อไปเขาก็ เอากุ้งมาเลยพี่น้อง นี่ครับภาชนะที่ใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะเขาสิเลี้ยงบ่เลี้ยงกันแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ พ่อแม่พี่น้องนะครับอยากให้สวยงามเขาก็เลี้ยงให้มัน งามนะครับ ครับ ต่อไปก็นี่เลย น้ำดองที่เรา อันนี้เทราดเลยพี่น้องนะครับ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ปรุงไว้นะครับ ตามด้วย นี่ครับ โรยนะครับกระเทียม ที่เราซอยโรยเลยพี่น้อง นี่ กับพริกนะครับพริกซอยโรยเลยครับ แกเกี๊ยมน้ำถั่วนะพี่น้อง สุดท้ายพี่น้อง โรยงาเลยครับผม อืม เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวตกแต่งครับ งัดจักหน่อย ให้น้ำมันเข้าถึงตัวนะพี่น้องเนาะ ทั่วถึงนะครับ นี่พี่น้องสุดยอดนะครับ <coughs> เสร็จแล้วครับผมพี่น้องกุ้งดองซีอิ๊วครับ ก็เข้าไป แช่ตู้เย็นไว้เลยนะครับรอกินนะครับ ตัวนี้ก็ สำหรับผมสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็กินได้แล้วครับผมบ่ต้องไปแช่ข้ามคืนแล้วครับ ใจร้อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่กุ้งแช่นำ้ปลาให้กินเนาะแป๊บเดียวนะครับ ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้ก็นะครับผม นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ